หาเกมเริ่ม เป็น ทางฝั่งประจวบบุกจากขวาไปซ้ายครับโดยเบียดเอาชนะได้แล้วให้อาดูความเร็วความเร็วของทางดาวรุ่งอย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มได้เอียงแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โหกับครั้งแรกของเขาเอาละครับถูกขึ้นนำ
โอ้โหเอาจนเลยงดงามเลยครับ สร้างจังหวะนะครับแล้วปั่นด้วยขวาเนี่ยบอลมันโค้งเข้าหน้าต่างเลยครับ
อืมต้องว่ามีความนิ่งเลยนะครับ
ครับ
จังหวะที่จบสกอร์
ต้องรอเช็ค วี เอ อาร์ นะครับจังหวะนี้
ยังทัน ข้างในไปรอแล้ว ปอนเดอร์หลุยโยกได้ซ้าย ต้องเล่นเองครับสับแล้วซัดลูกนี้มุมมันแคบเกินไป
ก็ยังเป็นนักเตะที่คล่องแคล่วนะครับจับลำบากแต่ว่าจังหวะลูกนี้ยิงไม่ดีครับ
ยัง ยังไม่เปิดให้อานนท์ทำทางทะลุช่องได้สวยอาครับทางเสาสองโอ้แล้วอดุลอดุลโอ้โหสองศูนย์เลยครับการลูกของขวัญชัยแต่ทุบออกมาเนี่ยมันโชคไม่ดีที่อดุลสวนมาพอดี
นั่นแหละครับอดุลนี่ก็คือ แหมไม่ทันเนี่ยนะครับ
โยกข้างในเป็นมันเป็นซ้ายเดี๋ยวยิงได้ลุ้นเลยนะครับลูกนี้
ยิงได้ดีนะครับ บอลนี่แต่งเข้าซ้ายครับจังหวะเกี่ยวเข้าซ้ายแล้วซัดลูกนี้เสาแรกบอลแรงใช้ได้ ถูเป็นคอกโจมตีใส่เลยครับบอลวางยาวมาที่วันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยหลบพิรวัตรไปได้ลากลุยเข้าไปแล้วครับวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยจังหวะหลบแล้วยิงลูกนี้ติดอัดนันเคลียร์ได้ครับโอ้โหลูกนี้ แล้วดูวันเดอร์หลุยครับเกี่ยวบอลหลบพิรวัตรลากลุยเข้าไปจี้เสาแรกครับหลบขวัญชัยแล้วยิงไปติดบล็อกของอัสนันครับก่อนที่อัสนันเนี่ยจะเคลียร์ทิ้งไปได้รอดไปครับพีทีประจวบ
เลือกมาทางเสาสองได้โอ้โหลูกนี้ ฝาให้การได้เซฟนะครับลูกโขกจ่อๆเป็นบาสนา
เคสการ์ดแล้วครับ ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับลูกนี้
อมรโฉบลูกนี้ไม่ล้ำ ไม่ล้ำก็คืนมาให้กับอดุลเบิ้ลเบิ้ลมาบรูโน่ ถอยมายิงลูกนี้ก็ช้อนใต้อาครับเพียงแล้วเปิดเปิดไปหาอมรได้โขกก็เข้าซองของฟาเคสการ์ด
ฟาวเคสการ์ดครับมันไม่ออกซ้ายออกขวาครับ พยายามจะเก่ง
ข้างซ้าย กสิดิต โดให้วันเดอร์หลุยแล้วเบรนเนอร์มาเข้าที่ย้อนมา โดให้กับเบรนเนอร์ได้โค้งอีกหนึ่งทีโดนคานโอ้โหแล้วก็จบเกมว่าคู่นี้ทรูแบงคอกทำได้แล้ว
ทีที่สิบสองนะครับแล้วก็อดุล
บีจีจะ ได้หกแต้มหรือว่าจะมี หนีพีรพงษ์ได้แล้วมีเพื่อนเปิดช่องได้ซ้ายได้ซ้ายล็อกมาขวาก็หลายจังหวะเอาก็ซ้ายใหม่ฉลับมาเข้ามือของฉัตรชัย เราดูว่าจังหวะลุยมาเปิดเปิดมาบรูโน่ ไหลต่อให้กับแรมซี่โอ้โห โอ้ฟ้องว่าฉลับนะครับ
ค่านิดเดียวเลยครับ บอลแรกเนี่ยจับไม่ดีนะครับแต่ว่าเห็นแรมซี่ก็ให้แรมซี่กด
สั้นๆหาครับถือว่า สุขอมพรบรรจงบรรจงมาลูกที่โอ้โหบูโน่ เพื่อนทำทางแล้วเพื่อนทำทางแล้วเป็นรัชพลบรรจงมาเสาแรกต้องดูว่า
มาครับวิลเลียมเอลิเก้เจอสองคนตรงนั้นเข้าซ้ายหักมาสุกำพรเขี่ยไปจะให้ตัวไกลไม่ได้นะครับแล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเลยครับโอ้โหผู้ตัดสิน
อ่าลงพื้นแล้วยังจี้ซัดด้วยซ้าย ยัง ยังโด่งอยู่เยอะแล้วครับ
น้ำหนักเนี่ยมันแรงเกินไปครับลูกยิงของวิลเลียมเอลิเก้
เอลิเก้เอาละครับดูว่ามองหาได้หรือไม่ก็สารัตยังเอาไม่อยู่ครับยังเป็นบอลของเอลิเก้อยู่ดวงกันใหม่มาเจอเที่ยวนี้ เจอสุวรรณพัฒน์แล้วไปได้ได้ซ้ายแล้วซัดเองเลยครับ ตรงตัวของชัดชัย
ตรงตัวชัดชัยครับดูครับจังหวะเข้าลุมสองคนครับสุวรรณพัฒน์ พยายามจะเกี่ยวบอลแต่ว่าวิลเลียมยังไปได้นะครับวิลเลียมเอลิเก้ เข้าซ้ายนี่ซัดเต็มๆเลยครับคราวนี้เข้ากรอบครับแต่ว่าไปตรงตัวชัดชัย
เอลิเก้ บัตบรูโน่ คืนไม่คืนครับโอ้โหกระชอกมากชัดชัยตามขวาได้ผู้ทางจังหวะบอลที่
สองคนนี่เหมือน
หนีได้สองมาด่านสุดท้ายคาโดโซดูว่าเอลิเก้ ไหลไหลมาให้กับบรูโน่โอ้โห ชัดชัยได้เซฟแล้วครับยังยังศูนย์ศูนย์อยู่ ดูว่า จะได้ลุ้นแค่ไหนของวิลเลียมเอลิเก้ แค่ตรงกรอบแต่ว่า ทำอะไรเจอแล้วด้วยขวาซัดใส่ขวัญชัยเลยครับโอ้โห โอ้ขวัญชัยดูว่าลูกนี้ถ้าปล่อยลงพื้นเนี่ยเสีย มาที่เสาแรกจังหวะคลุกไปมาแล้วซัดลูกนี้ทู่หูของทางยูจุนซู เปิดมาไม่เปิดล็อกลงไปซ้ายเปิดมามาจ่อจอโอ้โหแรมซี่โอ้ทศพล
ไปสวยแล้วครับ ดูครับวิลเลียมเอลิเก้ให้มาแล้วก็ลูกนี้แปเน้นๆแต่ว่าไปติดทศพลครับ
เลียงจี้ใส่แล้ว ล็อกปัดเปิดไปทางเสาสองไม่ได้ยิงมีมีเป็นสรัญโยอินตราชลูกนี้โอ้โหจอจอสุพจน์เอาละครับ ประจวบขึ้นนำโดยสุพจน์จดจำมาดูว่าถ้าไม่ล้ำหน้าก็หนึ่งศูนย์ในช่วงท้าย ตรงนี้ไม่ออก แล้วตรงนี้
ปึ๊บ
อาจจะ เนี่ยล้ำหน้าครับ
ล้ำหน้าครับ
ล้ำหน้าครับคือล้ำหน้าของสุพจน์ครับ
ไม่ได้ประตูครับ
รัชพลมีเวลามีเวลาไปทางเสาสองก็โดนดักออกมาโดยคาร์โดโซแล้วก็จบเกมเมื่อคู่นี้ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
เสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะ
เอาละครับเกมการแข่งขันเริ่มครับ ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครับ อาเลฟซันโตสบอลยาวมาวราวัชบุกได้เอาเข้าทางอาทิเดชยิงได้ไหมเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เป็นสุภาวราวัชมงได้จับแล้วซ้ายเนี่ยครับปั่นเลยโอ้โห เกมมาแล้วครับ เป็นของสุพรรณบุรีที่นำ หนึ่งศูนย์ ครับโดยรัชนาถ รัชนาถเปิดเข้ามาตรงกลางเอ้าแล้วคุกคิกโอ้โห โอ้โหสวยครับมาซ้ายที่อมรแล้วยิงยัดลูกนี้ตรงตัวของสาวิทครับ สมมติจดจำลงมาดีแกก็ได้สัมผัส อมรครับ รัชนาถรัชนาถยิงเลยแล้วโอ้โหลูกนี้ข้ามคานครับ มาจะ มีช่องแล้ว ยิงลูกนี้ข้ามคานไม่เยอะครับ โอ้ถือว่าได้ลุ้นครับ กาซิเดซ้ายลึกมาลูกนี้ให้กับฟิลิเป้ ฟิลิเป้ครับในกรอบเขตโทษคืนมาแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ปัดได้ซ้ำเรียบร้อยเลยครับ โอ้สองประตูต่อศูนย์จังหวะที่ ฟิลิเป้ยัดมาแล้วจังหวะที่โอ้โหยิงของคารูเบะยิงดีมากเลยครับผมครับ วิลเลียมเอนริเก้เปิดไปโอ้โห มีโอกาสได้หม่งด้วยแต่ว่า วิลเลียมเอนริเก้วิลเลียมเอนริเก้ลุยไปไปได้ไหมเต่าทำชิ่งมาวิลเลียมเอนริเก้ในกรอบเขตโทษแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ติดเซฟเป็น super save เลยครับโอ้โหปัดมือเดียวตึงผู้ดูครับผู้จังหวะแหวกของวิลเลียมทำดีมากเลยครับเล่นกับมาเชนกาแล้วในกรอบเขตโทษสุดท้ายบอก แม่กระดอนมานี่ พยายามจะฟ้องว่าโดนมือของสุพรรณครับแต่ว่า สุพรรณทองส่งเองก็จังหวะที่ต้องยืดกล้ามเนื้อพอดีครับ สายเสาแรกบงแล้วโอ้โหข้ามคานครับ โอ้โหลูกนี้ แล้วบุรสิงห์ก็เป่านกหวีดหมดเวลาเกมการแข่งขันนะครับ
เกมเริ่มแล้วครับ สุโขทัยอยู่ในเสื้อสีฟ้านะครับ คราวนี้เป็นจอห์นบัตโจบ้างครับที่พลิกได้แล้วผู้ตัดสินปล่อยเอวันโดรล็อกหนีแล้วล้มลงไปจุดโทษเลยครับโอ้โหชัยเริงงามสม ให้ กลางประตูโอ้โหแปรหนีมือณัฐพงษ์เข้าไปได้ครับ
เกมนี้เรียกจุดโทษครับ จังหวะที่เท้าไวกว่าเลยครับ ดูครับอนันต์รวัตเสียจังหวะไปเองครับ ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วยิงนู่นนี่แต่ว่าไม่ทันแล้วครับ
ดีดออกไปให้สุพจน์จดจำ สุพจน์ไหลขึ้นแรมซี่ตวัดมาได้วิลเลียมเอริเก้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเลยครับโอ้โหตามตีเสมอได้แล้วครับพีทีประจวบ
นี่ครับดูจังหวะที่สุพจน์ให้มาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับแล้วตบกลับมาโอ้โห ไปเหมือนนิดเดียวครับปิยราชราจังหลีดกลายเป็นเจอวิลเลียมเบดูเก้ที่โชว์ตัดหน้าครับถึงบอลก่อนแล้วก็แป
จีดจานมากแล้วหักเข้ามาบรูโน่บรูโน่โยกดูโยกหลอกแล้วมุมแคบปัดทิ้งเอาไว้ได้ครับเป็น
ลูกท่อนแขนเลยครับพีรพงศ์ดูครับแตะหาจังหวะยิงด้วยซ้ายจนได้ครับ
counter attack ของสุโขทัยแปะโดยบาโจเอวันโดคืนบาโจเอาแล้วครับมากันสองคนบาโจเบิ้ล น้ำหนักดีด้วยเอลโดจับแล้วส่องหรือเปล่าหักกลับมาบาโจจอจอสองหนึ่งเลยครับโอ้โหสวนกลับของสุโขทัย
ป่านนี้ก็ใจกว้างมากๆครับไม่ยิงเลือกหักกลับมาอีกครับโอ้โหแล้วจอบาโจยิงนิ่ม
มากครับ
ๆจากจังหวะที่เกมของพีทีประจวบเริ่มจะคุมแดนกลางได้ครับเริ่มจะเป็นฝ่ายครองเกมได้กลายเป็นว่าโดนจังหวะสวนกลับ
อืมเตะสกัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับราวัชโอ้โหแล้วอิฟซันเมโลคืนให้เอวันโดได้ครับเอวันโด จะล็อกลูกนี้ยังหลุดมาได้ครับแล้วมุมแคบโอ้โหดีไปติดณัฐพงศ์ ปั่นจี้เข้ามาแล้วได้ควิดครับเปลี่ยนทางบอลโดยยูจุนซูแต่ว่าไม่ เป็นบรูโน่เมเซนกาครับบอลโค้งมันชนคานครับแล้วโดมาตัวสามโคกโดนปัดเอาไว้ได้จอจอโอ้โหเหลือเชื่อครับ โอ้โหพีรพงษ์หยุดเอาไว้ได้
จังหวะยิงเข้ามาลูกนี้โอ้ปัดปลายมือครับแล้วบอลไปชนคาน ท้ายอือหือเหมือนกับ เหมือนกับถูกผลักนะครับ ไม่ให้ครับล้ำหน้านั่นแหละครับอือหือคือจังหวะผลักอาจจะ
ทางแรมซี่เฉยเลยครับแล้วโดนฉกได้หน้ากรอบไปโทษบาฮากี้ไหลต่อมาแรมซี่ด้านในมีขยับมารอแล้วครับหักเข้ามาแล้วแปรลูกนี้ติดบล็อกครับโอ้โหปิยราชขวางไม่ได้ วิลเลียมอีกทีก็โอ้โหแป๊กไปครับหมุนกลับมาไบฮักกี้ปั่นแล้วฉลับข้ามคาน เบิร์นเร็วครับนุกุลกินเอาหลุดมาได้ด้วยครับอิฟซันเมโลดวลเดียวกับณัฐพงศ์ครับแปรลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไม่เหลือครับอิฟซันเมโลโอ้โหหลุดมาเลยพื้นที่ตรงนั้นไม่ล้ำหน้าด้วย
นี่ครับเบิ้ลมาแล้วจังหวะของบรูโน่เมเซนกาสกัดไม่โดนเลยครับแล้วไม่มีใครที่ประกบ โอ้ได้เลือกล่อเป้ายิงเสาแรกเลยครับ
ปั่นเข้ามาอีกทีนะครับเราเหินหม่งลูกนี้ชนคานอีกแล้วครับซ้ำโดยไบฮักเกียวหัวพันกันอยู่ยูจุนซูพลิ้วหนีไปดิ้นไปลูกนี้ผู้ตัดสินชี้จุดโทษทันทีครับ
จังหวะเปิดลูกนี้ เข้ามาแล้วโหม่งโอ้โหชนสามเหลี่ยมจังๆเลยครับ บอลจังหวะสองแล้ว
อืม
ถูก น่าสนใจจังหวะของไบฮักกี้เหมือนกันนะครับ
คันมากๆเลยครับการสังหารลูกนี้ ซอยเท้าแล้วเล็งมุมแปะลูกนี้เรียบร้อยครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับโอ้โห ยิงได้มุมดี
ปัดไม่ถึงนิดเดียวเท่านั้นครับโอ้โห
ปาดเลือดมาที่พานุวัฒน์ แทงเข้าในเลยครับ แล้วจับลูกนี้อามอนจิ้มมาได้ถึงวิลเลียมวิลเลียมเมริเก้เข้าซ้ายแล้วยิงทันทีโอ้โหบอลผ่านหน้าประตูครับโอ้โหพีรพงษ์นี้ได้แต่มองตามแล้วมงนุนมาอ้าวเข้าทางฝั่งสุโขทัยแบบนี้เสร็จเลยครับก็จบเกมทันทีครับโอ้โหเป็นสามคะแนนของทีมเยือน
โอ้กลายเป็นพีทีประจวบยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับ